ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ เข้ากับกันมาอยู่กันในเกม Oxygen Not Included อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมก็ คราวที่แล้วนี่เราทำไอ้เครื่อง <laughs> อันนี้ที่มันจริงๆมันก็ถามว่าสำเร็จไหมมันก็เกือบนะ แต่มันมาพลาดตรงที่เราไม่มีเหล็กกล้าทำเว้ย ทีเนี้ย part นี้เราก็เลยแบบว่าเราจะทำเหล็กกล้าเราก็ต้องใช้หินปูนใช่ไหม แต่เราไม่มีไข่สัตว์พอที่จะผลิตหินปูนนะ ดังนั้นผมก็จะทำการ สำรวจลงไปยังใต้พิภพนี้ว่ามันมีหินปูนหรือเปล่า แต่ว่าระหว่างนี้รู้สึกว่าน้ำเราก็จะหมดด้วย เอายังไงดีล่ะ เอาเป็นว่าผมจะปล่อย ผมปล่อยไปเลยแล้วกันนะ ผมปล่อยไปเลย มันมีเชื้อโรคก็คิดว่ามันน่าจะบำบัด ได้ในภายหลังหรือเปล่าไม่รู้ แต่ณเวลานี้มันก็คงต้องปล่อยแล้วล่ะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่มีน้ำใช้กัน โอเค ระหว่างนี้เราก็จะไปสำรวจ หวังว่าจะโชคดีเจออะไรที่มัน ใช้ประโยชน์ได้นะ ระหว่างนี้เราก็จะคอย maintenance ถามไปก่อนแล้วกันเนาะ ทำอะไรมากไม่ได้ แล้วก็เรื่องปริมาณออกซิเจนตอนนี้ผมคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เว้ย ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คือคาร์บอนตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าทำอะไรกับมันได้บ้าง ทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ตอนนี้ระหว่างนี้หาสาหร่ายไปก่อนแล้วกันนะ คือตรงนี้มันแบบว่า มันยังไงอะ มันไม่มีน้ำเลยเว้ย เราจะรื้อสิ่งปลูกสร้าง ตรงนี้ออกนะ แล้วก็เดี๋ยว ต้องทำไอ้ตรงนี้ด้วยนี่หว่า ต้องทำยังไงนะ ที่แน่ๆคือใส่ประตูเว้ย ใส่ไปก่อน1บานคุณผู้ชม อ่ะไปใส่ไป แล้วก็ดูชาวดูฟของเราสำรวจ ผมว่าผมจะเร่งงานฝั่งนี้แหละ เพราะว่ามันดูจะ ดูจะมันใกล้ความจริงมากกว่านะ สิ่งก่อสร้าง โอเค เร่งไปคุณผู้ชม เพราะถ้าเราไม่เร่งแล้วก็ เรามีปัญหาแน่ ตรงนี้มันก็จะมีเชื้อ มีเชื้อแล้วก็ ต้องเคลียร์ไอ้ มันเก็บกวาด น้ำเสียไม่ได้ ชึบ <laughs> ค่อยๆอุดไปนะ ค่อยๆอุดแล้ว มันก็จะไล่พวกปลาคูเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ด้วย ผมจะอุดช่องนี้ให้หมดเลย มันก็จะค่อยๆดันสสารขึ้นมาเรื่อยๆของมันเอง อันนี้ก็ใส่น้ำ ผมว่าจะใส่อีกสักถึงตรงนี้นะ เราก็ ต้องเดินสัญญาณไฟด้วย เหล็กก็ไม่มี เหล็กก้ามีอยู่500กว่า พอไหมวะ ไม่รู้ว่าพอไหม ขอดูก่อนนะ มาใช้ 1,200 อะแต่มีอยู่550เอง ไม้พอ ก็ระหว่างนี้ก็เดินท่อรอไปก่อนแล้วกัน คุณผู้ชม แย่แล้วล่ะ ตอนนี้คือแบบว่าน้ำใสมันหมดแล้วนะ แล้วก็ มันทำให้ห้องน้ำใช้การไม่ได้เว้ย แล้วตอนนี้ก็คือ เจ้าพวกดุ๊กมันเริ่มฉี่เข้าไปใน น้ำที่เราใช้กินแล้วนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะมีวิธี อ๋อผมคิดนึกออกแล้ว นี่อย่างนี้เลย ในเมื่อมันฉุกเฉินก็ต้องแบบนี้ <laughs> ข้ามมา แล้วก็ จริงๆอยากข้ามอันนี้ด้วยอะแต่กำลังคิดอยู่ว่าทำยังไงดีวะ เราอาจจะดีคอนอันนี้ไปตรงเปลี่ยนตรงนี้เป็นสะพานเว้ย แล้วก็ ทำการข้าม มาแบบนี้ น่าจะได้ เดี๋ยว ตอนนี้ผมกำลังเร่งงานย้ายเครื่องดูดน้ำมาตรงนี้อยู่ เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีใช้ไง เอ้ย หลังๆนี่ปวดหัวกันนะเกมเนี้ย ไม่หลังๆอะปวดหัวมาตั้งแต่แรกๆแล้ว ออกซิเจนต้นคลิปยังบอกว่า <laughs> สบายๆอยู่เลย ตอนนี้แดงเถือกแล้วจ้า จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยว เร่งงานแล้ว ผมหวังว่ามันจะช่วยเราได้มั้งนะ แต่อันนี้ก็คือที่กำจัดสัตว์ก็คือไม่สำเร็จสักที เนี่ยฉี่แตกกันเป็นแถวเลยอะแล้วมันก็ต้องแบบ เช็ดถูอะระบบประปาล่มสลาย ดูละดูน้ำเข้าระบบละ ดูน้ำเข้าระบบละ แจกไปสิแจกไปสิลูก เดี๋ยวโอเคตอนนี้น้ำมาแล้ว แล้วเราก็ เปลี่ยนทางน้ำไปเปลี่ยนทางน้ำมานะตอนนี้ วุ่นวายไปหมดท่อน้ำตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไร คือตอนนี้น้ำที่มันเข้ามาในนี้มันน้อยเว้ย อาจจะต้องทำแยกคุณผู้ชม เป็นเครื่องกรองอันหนึ่งแล้วก็ ส่งเข้า เป็น ส่งเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะเลยแล้วก็ เป็นส่งน้ำกินแยกต่างหากเป็น2เครื่องน่าจะดีนะเดี๋ยวเราลองดู จัดเครื่องกรองมาอีกหนึ่งเครื่องซิใช้อะไรบ้างเอาใช้เหล็กธรรมดาได้อยู่ แต่ปัญหาคือจะไปสร้างตรงไหนแค่นั้นเอง ส่วนน้ำกินนั้นเราเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะในอนาคตก็คงจะ ต้องทำเครื่องนี้อยู่แล้วนะ น้ำกินมันจะต้องผ่านตรงนี้ใช่ไหม กำลังคิดอยู่ว่าจะเดิน ไม่งั้นเราก็ เอาน้ำ ตรงนี้เข้าตรงนี้เลยเว้ย เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะก็ต้องใช้ ท่อข้าม เราจะแจกน้ำเข้าทางนี้คุณผู้ชม น้ำเข้าทางนี้ก็จะไปได้2ที่ถูกไหม แล้วก็ น้ำตรงนี้ เดี๋ยว ยกเลิกก่อน ก็คือน้ำตรงนี้มันจะไม่ผ่านแท้งนี่วิ่งเข้าตรงไปเลย ปั๊บปั๊บ ออกตรงนี้แล้วก็เป็นท่อที่เข้าตรงนี้แล้วก็ ปึ๊บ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 มานี่ ปึ๊บอ่ะแล้วก็ ท่อนี่คือแบบพันมั่วแล้วนะตอนนี้อะไรไม่รู้ แล้วผมใช้อ๋อเป็นหินธรรมดา โอเคแบบนี้แล้วก็ ต้องเดินสายไฟด้วยใกล้ๆน่าจะมีแถวสายไฟอยู่ เอาเป็นทองแดงเนี่ยแหละเดินสายไฟมา มันก็ต้องแบบนี้แหละนะ ไม่งั้นเราแย่แน่คุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้มันก็ต้องจ่ายไปที่ ท่ออะไรมั่ง ท่อเลี้ยงต้นไม้แล้วก็ยังจะมีท่อไอ้นี่อีกนะ แต่ว่าตอนนี้แจกแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วเราค่อยรื้อสะพานนี้ทิ้งนะ คือมันไม่ทันเลยมันเยอะเกิน แต่ตอนนี้เหมือนจะ โอเค แต่เราอาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ้า ทำไมถึงไม่มีปัญหาเรื่องไอ้นี่วะ แปลกแต่ก็ไม่มีแต่ก็ดีนะที่มันไม่มีปัญหา โอเคเดี๋ยวตรงนี้เสร็จเราจะมาเดิน ระบบวงจรอัตโนมัติกันก็คือมันจะแบบนี้แล้วก็ ใส่สวิตช์เป็น1ตัวคุณผู้ชม เสร็จแล้ว ภาวะขาดอาหารใครวะ มองไม่ทัน เดี๋ยวขอชะลอก่อน อันนี้มันต้องหน่วง เราต้องทำการปิดก็คือสัญญาณแดง ต้องหน่วงสัญญาณแดงปะ เมื่อได้รับสัญญาณเขียวจะยังส่งสัญญาณแดงผมว่าต้องตัวนี้แหละ มันต้องเดินแบบนี้ น่าจะเดินแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน คุณผู้ชม ผมทำเสร็จละเป็นดีเลย์อะไรนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบนะคือวิธีหลักการใช้ก็คือเราจะเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ตัวนี้เว้ยแล้วก็ประตูมันก็จะปิดพอประตูปิดมันก็จะดันน้ำขึ้นมาแล้วสัตว์ตรงนี้ก็จะจมน้ำตายเดี๋ยวเราลองดูนะปึ๊บ ได้ไหมวะ ได้ไหม กำลังดูอยู่ว่า เดี๋ยวนะถ้าเรากดเขียวปุ๊บ ค่อยๆเปิดคุณผู้ชมผมว่าผมใช้สลับ <laughs> ผมว่าผมใช้ผิดอ่ะ ผมว่าผมใช้ผิด ผมคิดว่าผมใช้ผิด มันน่าจะเป็น delay filter แล้วล่ะ เดี๋ยวใส่สัญญาณ delay filter มันต้องเป็น delay shuffle ป่ะมันจะปิดไล่จริงๆแบบนี้มันก็ได้นะ ยกเลิกไปก่อน ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองเปิดสิ แต่มันก็จะแบบสลับกันแทนที่มันจะปิดไล่ขึ้นเนี่ย มันดันไปปิด ไม่ได้สิอย่างนี้ เหมือนทุกๆครั้งที่เราเปิดน้ำมันจะหายไปปะ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ตอนนี้น้ำมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราลองปิด ปึ๊บ มันปิดพร้อมกัน ผมว่ารื้อเถอะ คือแบบนี้มันไม่น่าได้นะ เป็น delay suffer delete ไป เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์ เดี๋ยวลองดู ฮาร์ดิคอนไป แล้วก็ต้องสร้าง ไอ้ท่อนี้อีกแล้ว เอาน้ำใสมาเทใหม่ แล้วก็ใช้เป็นตัว เมื่อกี้มันฟิลเตอร์ใช่ไหม ผมก็ยังงงๆอยู่หลักการทำงานของมัน2ตัวเนี่ย อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ เลข มันคืออะไร เหล็กกล้าอีกแล้ว เห็นไหม ชอบเอาเหล็กกล้ามาทำจังวะ จะเอา เหล็กธรรมดา เธอก็เอาเหล็กกล้ามาให้เราตลอด เนี่ย ทองแดงก็ได้อะไรก็ได้ มัน ไม่ได้ต้องเจอความร้อนอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวขอทำใหม่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเจอกันว่ามัน ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้หรือยังไง อันนี้ก็เอาน้ำใสมาเท แค่นี้มันไม่ตายหรอก ชึบ ปับ คุณผู้ชมรู้สึกว่าไปไปมาๆนี่ฝั่งขวานี่จะไปได้ไกลกว่าฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายรู้สึกติดนู่นติดนี่ฝั่งขวาก็จะแบบ เดินทางสะดวกปลอดภัย <laughs> เดินทางแบบง่ายมากเลยพึบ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 เขาลงมาจะถึงข้างล่างแล้วอะ แต่ผมยังไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนกว่าเราจะเจอหินปูนนะ แต่โชคดีคือตอนนี้เจอถ่านหินแล้ว รับประกันได้ว่า เราจะมีถ่านหินและเหล็กใช้ไปอีกสักพักหนึ่ง ถ้าเราไม่ตายซะก่อนนะ เป็นไงติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหม ล่ะ ลองใหม่ ปึ๊บ นี่คือสั่งเปิด ชึบ พรืด สั่งปิดสิ ปืด ปืด เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ ก็คือไล่ขึ้นมาแบบนี้ ใครก็ได้เอาน้ำมาเทให้หน่อย ไม่มีใครเอาน้ำมาเทเลยเหรอ เราก็สั่งเปิดไว้ เรียบร้อย ทีนี้ไอ้ตัวไหนมันเกินเกินก็ ตรงไหนที่มันขึ้นว่าแออัดเราก็จับ มันไม่ได้แออัดก็ปล่อยไว้ก่อนคุณผู้ชม แต่ถ้ามันแออัดปุ๊บเราก็จัดการซีลมันนะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ว่ะ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ซะ ใช่ แล้วตอนนี้มีวิจัยอะไรบ้างลืมดูไปเลย ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีวิจัยอะไรนะ เราก็เอาพวกนี้ไปก่อนก็ได้ ผลิตพลาสติก เติมน้ำอีกหน่อยผมว่า อีกสัก 2-3 ขวดเราปิดไว้จะได้ดูว่าเวลามัน อันนี้เสร็จแล้วระดับน้ำอยู่ประมาณไหน คือกำลังงงว่าน้ำแข็งพี่ไม่ละลายเหรอ วางไว้กับ หรือเราต้องวางไว้กับพื้นวะ น้ำแข็งละลายง่าย ตอนนี้-14 อุณหภูมิตรงนี้เท่าไหร่ อาจจะทิ้งไว้งี้อาจจะช่วยได้ จริงๆแต่มันก็ละลายในตู้ได้นะ น้ำยุบไปเยอะเลยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้า ทำไมอะ ไฟฟ้ามาจากไหน ขอดูก่อน อ่ะ ก็ยังคงผลิตอยู่เรื่อยๆ อ๋อถ่านหินยังมีไหม มีแต่ก็ถ้าสั่งขุดไว้ก็น่าจะดีนะ นี่อะไร น้ำเกลือเนี่ยจริงๆเอามากรองเอามาการทำอะไรได้อยู่ แต่แบบว่า มันยัง ไม่เรียบร้อยดีอะนะ โอ้ตรงนี้ลงมาไกลแล้วนะเนี่ย ผมก็ทำ บันไดยาวปรื๊ดลงมาเรื่อยๆคุณผู้ชมยังไงเราก็ต้องไปเจอหินปูนให้ได้นะ แต่อาจจะ นอกรอบอะ อันนี้เป็นไงบ้างอะเท เขาก็เอาน้ำในนี้มาเทใส่ในนี้แหละ แล้ว แต่มันมีเชื้อโรคก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า มันลดลง 3% ของต่อไซเคิลอยู่แล้ว ยังไงซะมันก็ ทำอะไรมากไม่ได้หรอก ก็อันนี้ก็อาจจะต้องเล่นงานระดับ9ไปแล้ว ก็มีคนมาเติมเรื่อยๆปะ นี่ไง มนุษย์อ้าว <laughs> แล้วก็จะมาเติมตรงนี้ไปไหนอะไปเติมอะไร วิ่งออกไปนู่นคุณผู้ชมไปเติมอะไรมันวะ อ๋อสาหร่าย เรามีสาหร่ายจริงๆเราสร้าง เปลี่ยนสาหร่ายมันเปลี่ยนออกซิคาร์บอนเป็น ผมอยากได้สลิกสเตอร์มากเลยอ่ะ คือมันเป็นตัวที่กินคาร์บอนเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนให้คาร์บอนกลายเป็น น้ำมันนะ ถ้าเราได้ก็จะมีประโยชน์มากเลย เพราะมันเอามาหล่อยุงหล่อเย็นพวกนี้ได้หมด อ๋อ อันนี้มันหมดแล้วก็ถึงจะมาเติมใช่ไหม กำลังดู ไฮโดรเจนก็หมดอีกแล้ว ดูดไปหมดเลย ก็หยุดการทำงานเพราะว่า ก๊าซไฮโดรเจนมีมากไม่พอเมื่อกี้อะไรวิ่งวิ่งไม่มีใช่ไหมหลอนไปเองนะครับณจุดนี้ เทเข้าไปลูก อันนี้ก็คือเอาฉี่ชาวดูกมา รียูสให้ชาวดูกกิน ของเหลวเยอะไป 5แบตหมดอีกแล้ว มันเดินมาจากตรงไหนนะ แล้วทำไมอันนี้มัน ปลายท่อมัน เดี๋ยวนะ ผมก็ว่าทำไมมันขึ้นว่าไฟเกินไฟเกินเดี๋ยว ปลายท่อมันเป็นไอ้นี่ธรรมดาเว้ย โอเค เปลี่ยน แล้วก็คงมีคนลงมาทำนะ อันนี้จริงอยากรื้อไปเป็นไอ้นี่เหมือนกัน เป็น พื้นตาข่ายแบบนี้ เพราะว่าน้ำจะได้ผ่านลงไปได้ไง น่าจะสบายใจเรื่องน้ำอีกสักพักหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ปัญหาต่อไปก็คือคนเป็นไอ้นี่นี่แหละ คนเป็น อ่ะสั่งมาอีก10 เม็ดคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเรามียาเท่าไหร่ ผมควรจะเอา ขึ้นไว้ ผมจะได้ดูว่าเรามียาพอใช้ไหม ยาจ๋ายาเม็ด โอ้ มีเป็นร้อยเลยว่ะ ถ้ามีเป็นร้อยเนี่ยเอาแค่3ก็พอมั้ง ใช้อะไรน้ำใสก็ถ่านหิน แต่น้ำใสไม่มี ใช่น้ำใสมันจะไปมีได้ไงล่ะ เดี๋ยวอันนี้หมดเราก็พอแล้วล่ะ ผมว่า หมดยัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย อ่ะยกเลิกการเทน้ำ หรือทิ้ง อันนี้เราก็รอให้น้ำมันสักเต็มเหมือนเดิมก็น่าจะดีนะ น้ำแข็งตรงนี้มันละลายยังวะ ไม่มีทีท่าจะละลายเลย เดี๋ยวนะกำลังดูว่า อุณหภูมิตรงนี้ อุณหภูมิ 35 นี่มันไม่ทำให้ละลาย วิสบอร์ดก็ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี มันช่วยเราได้เยอะเลย แต่จะดีมากถ้าเรา เลาะตรงนี้เดี๋ยว ลำดับ ตรงนี้ผมเอาแค่ 5 พอคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะยังไม่เน้นขึ้นไปข้างบน เราจะเน้นลงไปหาความร้อนใต้พิภพก่อน เฮ้ย โป๊กเชล เนี่ยเห็นปะ เนี่ยกระดองโป๊กเชลเนี่ยมันเอาไปทำไอ้นี่ได้นะ เอาไปทำที่บดได้นะ เดี๋ยวสั่งเก็บกระดองโป๊กเชลก่อน โลหะไม่เอา เราจะไม่เก็บตรงนี้ ตู้เก็บของ ดินสำหรับเพาะปลูกเหรอ เก็บนี่แล้วกันเนี่ย กระดองโป๊กเชล สารอินทรีย์ปะ เปลือกไข่ เปลือกไข่เก็บนี่ก็ได้ สารกรองของเสียไม่เอา วัสดุการแพทย์ วัสดุแปรรูป อุตสาหกรรม เนี่ยกระดองโป๊กเชล กระดองโป๊กเชลเล็ก เก็บไม่หมด จะได้อย่างน้อย กระดองโป๊กเชลมันรู้สึกว่ามันจะใช้ทำ หินปูนได้เหมือนกันนะ เนี่ยใช้กระดองโป๊กเชลทำหินปูน ใช้กระดองโป๊กเชลทำหินปูน จะได้มีใช้สักที ชีวิตช่างขาดแคลน ตอนนี้เหล็กกล้าเรามี 825 แล้วคุณผู้ชม ต้องการ 1,200 เท่านั้น โอเค ตอนนี้เปิด ปรื๊ด แล้วน้ำจะตกลงมา ว้าเห็นไหม เสร็จแล้วก็แค่จับสัตว์ดวงสวย ก็มันยังไม่แออัดเราก็ เอาไว้แบบนี้ได้ เพราะไป พอแล้วสัตว์เราเอามานี่ไงอย่างเงี้ย ต้อนเลย เนี่ย ตอนนี้เราก็ เดี๋ยว จริงๆอ่ะ เราเอาแค่พวกแหดก็ได้นะที่เราเลี้ยงอ่ะ เป็นแหดนี้ แหดนี้ แหดนี้ใช่ไหม เอาแค่ที่เลี้ยงก่อนคุณผู้ชม เราจะได้ค่าเป็นอย่างๆไป ลูกแหดเราก็ไม่ละเว้นนะ จุดนี้ เดี๋ยวพอมันจับมาปล่อยเดี๋ยวจะได้ทดลองกัน <laughs> เป็นที่กำจัดสัตว์ส่วนเกิน ตอนนี้ก็ต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ย มันก็หมุนของมันไปนะ แต่น้ำมันน่าจะพอแล้วล่ะ ประเด็นปัญหาคือ ไอ้น้ำ ท่อเสร็จยังผมลืมเลยเนี่ย อ๋อเราเดินท่อจะเสร็จแล้วคุณผู้ชม รอเหล็กอย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็ ท่อนี้ ไม่เอาเหล็กก้าวกูจะเอาแค่ทองแดงก็พอ ปึ๊บ อย่างนี้ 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 เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร เหล็กกล้า เหล็กกล้า มันชอบแบบเนี้ย มัน ทุกอย่าง ยกเลิกทุกอย่างจ้า เนี่ยเห็นปะ เหล็กกล้าก็อยู่ในนี้เลยนะ แล้วก็ เอาเหล็ก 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 เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเราก็จะ สะพานด้านล่างเนี่ยต่อได้แล้ว สะพานท่อด้านล่างต่อได้แล้วคุณผู้ชม เพราะว่ามันยาวขึ้นมันก็จะ ใช้ทองแดง ก็รอไป ทำอะไรไม่ได้ รอต่อไป เพราะตอนนี้ทองแดงหมดอาณานิคมแล้ว ยังไม่เจอปล่องจีเซอร์อะไรดีๆเลยนะเนี่ย เจอแต่ปล่องไอ้น้ำเย็น อยากได้แบบปล่องน้ำใสอ่ะ มีไหม ชีวิตจะได้สุขสบายไง แบบว่ามีน้ำใช้ตลอด เขาเอาแฮดมาปล่อยยัง แฮดยังไม่ปล่อยคุณผู้ชม เร่งงาน เร่งงาน จะฆ่าแฮดโชว์ part เนี้ย <laughs> เราจะมาเป็นคนโหดร้ายกันนะ ตายซะไอ้ลูกแฮด ไม่ใช่แฮด ไม่ใช่ลูกอ่ะ เป็นแฮดนี่แหละ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ เดวอน อ้าว เดวอน เดวอนไม่มาจับหน่อยอ่ะ พิบผมไม่อยากฆ่าเขารู้สึกมันกินหมาไงไม่รู้ฆ่าพิบอ่ะ จะมีข้าวไปไหน ก็คงเอาไปให้แบบ ต้นไม้อะไรสักอย่าง แต่มียาอยู่คุณผู้ชม ยาเม็ดมี100กว่า เรามีอยู่16คนใช้ได้คนละ10เม็ด เม็ดเดียวก็หายแล้ว แล้วก็นี่แหละ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆสำรวจไป อันนี้ต้องใช้บันไดว่ะ กดผิด โอเค ก็ปล่อยน้ำไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ผมก็จะไปสำรวจนอกรอบกันแล้วกันคุณผู้ชม เพราะไม่งั้น มันจะไม่มีเวลา มันจะไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าเกิดเรามาแคสแล้วเรามานั่งสำรวจด้วยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับ Oxygen Not Included part นี้ก็พร้อมกับที่ฆ่าสัตว์ที่ยังไม่มีสัตว์ตัว อ้าว นี่มาแล้วไง ยังไม่มีสัตว์ตัวไหนมาสังเวย ก็ ขอจากกันเพียงเท่านี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ